ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงเมนูลดอาหารเด้อจ้า ก็สิเป็นประมาณขนมปังยี่ห้อที่โชว์ให้เบิ่งเด้อ ยี่ห้อใดก็ได้เบิดละจ้า แบบนี้เลยจ้า ข้างในเปิดออกมาสิเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นกรอบๆเบาๆ กินแล้วไม่อ้วนค่ะ กินไป ตามด้วยอะโวคาโดค่ะทุกคน ตามด้วยอะโวคาโด อะโวคาโดนี่ลูกใหญ่ๆนี่มันจะออกรสชาติหวานแซ่บเด้อจ้า ตามด้วยแซลมอนอบควัน เพิ่นว่า อันปัญหาของฉันเด้อจ้า ไซมอน แซลมอน จักเป็นหาอีหยัง เว้าก็บ่ชัดดอก อันภาษาอันนี้ค่ะ หั่นไปค่ะ หั่นไป หั่นจั่งซี้เด้อจ้า หั่นเป็นแว่น หั่นไปแล้วก็ไปโปะหน้าขนมปังที่โชว์ให้เบิ่งน่ะจ้า หั่นไปเรื่อยๆ คิดหยังเพลินๆไป สำหรับคนที่ลดอาหาร ลดความอ้วนเด้อจ้า ให้แนะนำเมนูนี้เลยจ้า กินแล้วสดชื่น กินแล้วสบายท้อง บ่ต้องไปกินยากินหยังให้มันยากดอกพี่น้อง ควบคุมอาหารแบบนี้ล่ะจ้า โปะไปค่ะ โปะไป รสชาติเนี่ย โอ้ ลืมบอก รสชาติจะออกหวานมันหอมเด้อจ้า เห็นบ่ มันแซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง อร่อย เพิ่นบอกเพิ่นอร่อย เพิ่นแซ่บ เอ้ย เต้นแนวๆ เพิ่นว่า แซ่บ เบิ่งปาก เบิ่งปาก จิ๊บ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  มันแซ่บอีหลีพี่น้อง เลียนมือ ไปล้างมือก่อน หลังจากไปล้างมือกลับมาปุ๊บ มาจัดต่อทำต่อค่ะ เปิดออกค่ะ ปลาแซลมอนค่ะ เปิดออกเลย หลายๆคนนะคะจะถามว่า ถ้าเฮาลดน้ำหนักนี่ คือสิลดบ่ได้ดอก มักดื่มเบียร์ ทุกคนค่ะ อาหารเย็นน่ะ ส่วนมากอย่าไปกินให้หนักๆเด้อจ้า สำหรับตัวของเฮาเองนี่ก็ดื่มอยู่จ้า ดื่มขวดน้อยๆ สองขวด เพราะว่าทางเฮาดื่มขวดเดียวก็เมาแล้วจ้า ดื่มพอนอนหลับพอจ้า สิให้ไปตัดปืดๆนี่ตัดบ่ได้ดอกพี่น้อง จากนั้นก็เอาไอ้ปลาแซลมอนเด้อค่ะ ไปโปะหน้าขนมปัง โปะหน้าขนมปังหั่นล่ะจ้า แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บ เมนูนี่บ่ผิดหวังจ้า ผู้ใดกินได้เฮ็ดได้นี่ เฮ็ดตามเลยเด้อจ้า ลดหุ่นแล้วก็อิ่ม แล้วเฮาบ่กินอาหารพร่ำเพรื่อนำ เบิ่งค่ะ เบิ่ง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไป คนมักดื่มมักหยังน่ะ สิให้ไปตัดปืดๆน่ะ มันตัดบ่ได้ดอกพี่น้อง บางคนว่า โอ๊ย ลดหุ่นบ่ได้ดอก เป็นคนมักดื่ม มักดื่มอย่ากินกับแกล้มเด้อพี่น้อง งดกับแกล้ม กับแกล้มนี่โตดีเลยล่ะ เฮ็ดให้อ้วน หั่นไปค่ะพี่น้อง หั่นไปให้มันจน โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ กับแกล้มนี่ล่ะค่ะ โตดีเฮ็ดให้เฮาอ้วน แต่ว่าทางนี้ถ้าดื่มเบียร์ไปจักขวดหนึ่ง สิบ่ค่อยกินกับแกล้มค่ะ กินแล้วกะ ดื่มแล้วกะอาบน้ำแปรงฟันนอนเท่านั้นค่ะ สิบ่กินอาหารกระจุกกระจิกอีกแล้ว หลังจากเมนูนี้แล้ว เฮาก็สิบ่กินอาหารหยังอีกแล้วเด้อค่ะ ถ้าสิดื่มเบียร์ก็ดื่มไปขวดหนึ่ง ขวดน้อยๆจ้ะ บ่ได้ขวดใหญ่อีหยัง ดื่มพอนอนหลับ ดื่มพอเป็นยากระษัย หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยจ้า น่าทาน น่ารับประทานค่ะ เฮาก็สิกินโชว์ให้เบิ่งเด้อจ้าว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด กินให้เบิ่งเลย จับปลาใส่เข้าไป มอง บอกเลยค่ะ ความรู้สึกคือแซ่บ มันจะออกเค็มมัน หอมขนมปัง หอมปลา หอมอะโวคาโด รสชาติแซ่บค่ะ รสชาติแซ่บแล้วก็ผ่าน ดีมากต่อร่างกาย